งานนี้ไม่รู้ว่าเป็นการเฉลยความในใจให้ที่เห็นแล้วหรือไม่เปิดเผยอายุจริง กลางรายการเลยล่ะค่ะ ช่วงอายุคนในใจของแม่แอฟทักษอร บอกเลยว่าฮอตไม่ไหวค่ะ ช่วงนี้แม่แอฟนะคะ ถูกจับตามองเรื่องความรักครั้งใหม่หนักมาก โดนโยงกับคนโน้นทีคนนี้ทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักการเมืองอย่างทิมพิธา หรือพระเอกรุ่นน้องอย่างนนกุลค่ะ งานนี้แฟนๆก็พายเรือจิ้นกันไม่ไหว ล่าสุดรายการแชร์ข่าวสาวสตรองทางไทยรัฐทีวีนะคะ บางช่วงบางตอนแม่แอฟเองเป็นพิธีกร ร่วมกับคุณตุ๋ยตุ้ยพุทธชาติค่ะ มีการแซวกัน ซึ่งปุ้ยเองก็ได้แซวแอฟเกี่ยวกับเดทที่ใส่มารายการนะคะว่าต้องวัยรุ่นมากหรือยังไง ต้องมีแฟนเด็กเหรอถึงจะใส่สวย งานนี้แม่แอฟเองนะคะ ก็เปิดว่ามีหน้าวันนี้ใส่ก็ขอโทษ คอสตูมด้วยนะคะ อาจจะไม่ค่อยสวยมาก พร้อมกับยิ้มกุ้มกิ่ม ถ้าแอฟจะใบ้ขนาดนี้หลายคนบอกว่าเฉลยเลยดีกว่าค่ะ งานนี้แฟนๆพายเรือต่อกันยาวๆค่ะ